บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ และวันนี้นะครับเราพบกันประจำวันอาทิตย์ที่5เดือนมิถุนายนปีค.ศ. 2016 ในหัวข้อ ความงามของโรม และพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม ยอห์นบทที่17ข้อที่1ถึงข้อที่5พระธรรมยอห์นบทที่17ข้อที่1ถึงข้อที่5ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เมื่อพระเยซูตรัสดังนั้นแล้ว พระองค์ก็ทรงแหงนพระพักตร์ขึ้นดูฟ้าและตรัสว่า พระบิดาเจ้าข้า ถึงเวลาแล้วขอทรงโปรดให้พระบุตรของพระองค์ได้รับเกียรติ เพื่อพระบุตรจะได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ ดังที่พระองค์ได้ทรงโปรดให้พระบุตรมีอำนาจเหนือมนุษย์ทั้งสิ้น เพื่อให้พระบุตรประทานชีวิตนิรันดร์แก่คนที่พระองค์ทรงมอบแก่พระบุตรนั้น และนี่แหละคือชีวิตนิรันดร์ คือที่เขารู้จักพระองค์ ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียวและรู้จักพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงใช้มา ข้าพระองค์ได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ในโลกเพราะข้าพระองค์ได้กระทำกิจที่พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์กระทำนั้นสำเร็จแล้ว บัดนี้พระบิดาเจ้าข้า ขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ได้รับเกียรติต่อพระพักตร์ของพระองค์ คือเกียรติซึ่งข้าพระองค์ได้มีร่วมกับพระองค์ก่อนที่โลกนี้มีมา และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับซึ่งก็ปรากฏอยู่ใน พระธรรมยอห์นบทที่17ข้อที่1ถึงข้อที่5ศึกษาร่วมกันกับรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้นะครับหัวข้อความงามของโรม คุณผู้ฟังครับฉากหลังการประสูติของพระเยซูคือจักรวรรดิโรมันอันรุ่งเรือง ในปี 27 ก่อนคริสตกาล ซีซ่าออกัสตัสจักรพรรดิองค์แรก ได้ยุติสงครามกลางเมืองที่ยาวนานกว่า 200 ปีและก็เริ่มเปลี่ยนสถานที่ที่ทรุดโทรมรอบเมืองให้เป็นอนุสาวรีย์วิหารสนามกีฬาและสถานที่ราชการ พลีนี้ผู้อาวุโสนักประวัติศาสตร์ชาวโรมันเรียกว่า สิ่งก่อสร้างที่งดงามที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยประจักษ์ คุณผู้ฟังครับแม้แต่ความงดงามนครอมตะ และจักรวรรดินี้ก็มีประวัติศาสตร์ความโหดร้ายที่ดำเนินจนถึงวันล่มสลาย นะครับทาสคนต่างชาตินักปฏิวัติและทหารหนีทัพนับพันถูกตรึงตามเสาข้างถนนเพื่อข่มขู่ผู้ที่อาจหาญท้าทายอำนาจของโรม คุณผู้ฟังครับเป็นเรื่องที่น่าขันนะครับที่การสิ้นพระชนม์ของพระเยซูบนไม้กางเขนของโรมกลับสำแดงถึงพระสง่าราศีนิรันดร์ ที่ทำให้ความภาคภูมิใจของโรมกลายเป็นความงามเพียงชั่วครู่เหมือนดวงอาทิตย์อัสดง นะครับใครจะคิดว่าท่ามกลางการสาปแช่งและความทุกข์ทรมานของกางเขน เราจะได้พบกับความรุ่งโรจน์นิรันดร์แห่งความรักการทรงสถิตและราชอาณาจักรของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ ใครจะล่วงรู้ได้นะครับว่าวันหนึ่งทั่วทั้งสวรรค์และโลกจะร้องว่าพระเมสสโปดกผู้ทรงถูกปลงพระชนม์แล้วนั้นเป็นผู้ที่สมควรได้รับฤทธิเดชทรัพย์สมบัติปัญญาอานุภาพเกียรติพระสิริและคำสดุดี พระบิดาในสวรรค์ขอทรงช่วยข้าพระองค์สำแดงหัวใจที่ทรงเสียสละเพื่อมวลมนุษย์ ขอความรักและชีวิตของพระองค์เป็นความรักและชีวิตของข้าพระองค์ และสง่าราศีของพระองค์เป็นความชื่นชมยินดีอันไม่สิ้นสุดของข้าพระองค์
ภารกิจมานาประจำวันร่วมกับคริสตจักรศรีบานเย็นอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาขอเชิญเพื่อนพี่น้องสมาชิกมานาประจำวันทุกท่านมาร่วมพบปะเสริมสร้างและสามัคคีธรรมให้อิ่มหนำสำราญกายและจิตใจในงานมานาสัญจรจังหวัดพะเยา พบกับเหล่าทีมงานภารกิจมานาประจำวันที่ตั้งใจนำพระพรไปแบ่งปันกับบรรยากาศดีๆนานที่จะได้เจอกันสักครั้งและที่สำคัญมาร่วมรับฟังข้อคิดดีๆแห่งชีวิตจากผู้อำนวยการภารกิจมานาประจำวันประเทศไทยอาจารย์นิติเชษฐ์สดุดีวงศ์งานมานาสัญจรจังหวัดพะเยาจัดที่คริสตจักรศรีบานเย็นอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา วันเสาร์ที่ 11 เดือนมิถุนายน ค.ศ. 2016 นี้ตั้งแต่เวลา 9:30 น.ถึง 12 น.สนใจเข้าร่วมงานหรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 088 258 8340 088 258 8340 แล้วพบกันนะครับมานาสัญจรจังหวัดพะเยา
คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับและถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยมีคำถามเพิ่มเติม นะครับก็สามารถติดต่อส่งคำถามมาอย่างทีมงานของเราได้นะครับหรือสนใจ สมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับพันธกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือคู่มือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวันรวมถึงต้องการอยากจะนำรายการที่รับฟังนะครับไปใช้เปิดออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุหรือเปิดเป็นเสียงตามสายนะครับหรือจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในรูปแบบต่างๆก็สามารถแจ้งความประสงค์มาอย่างทีมงานของเราได้นะครับและที่สำคัญทั้งหมดนี้นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นต้องขอย้ำว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จะเป็นจดหมายหรือไปรษณียบัตรนะครับจากหน้าซองส่งถึง พันธกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝ หัวหมากกรุงเทพ 10243 ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข 02 718 5166 ถึง 7 และเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และมาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับก่อนจากกันไปข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับได้กล่าวไว้ว่าพระเมษโปดกผู้ทรงสิ้นพระชนม์คือองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงพระชนม์ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์พร้อมกับทีมงานล่ำลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไปและสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
พระเยซูได้ทำลง เจ็บทุกข์ทน เพื่อช่วยฉันให้พ้น หลุดพ้นคำแช่งสาป จะมีใครสักกี่คน ยอมตายเพื่อช่วยได้แม้คนบาปและฉันสุดซาบซึ้งในพระคุณ พระเยซูได้ถ่อมลง เจ็บทุกข์ทน เพื่อช่วยฉันให้พ้น หลุดพ้นคำแช่งสาป จะมีใครสักกี่คน ยอมตายเพื่อช่วยได้แม้คนบาปและฉันสุดซาบซึ้งในพระคุณ พระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ทุกข์และโศกโรคภัย ให้ฉันได้มีเสรี พระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ความบาปลึกในใจ เพื่อให้ฉันอยู่ในพระคุณ ฉันจึงยอมก้มกราบลง ต่อพระองค์ ด้วยหัวใจสุขล้น หลุดพ้นจากความบาป วางจิตใจฉันถ่อมลง ต่อพระนาม พระเยซูผู้นั้น ที่ไถ่ฉันพ้นความตาย พระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ทุกข์และโศกโรคภัย ให้ฉันได้มีเสรี พระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ความบาปลึกในใจ เพื่อให้ฉันอยู่ในพระคุณ พระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ทุกข์และโศกโรคภัย ให้ฉันได้มีเสรีพระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ความบาปลึกในใจ เพื่อให้ฉันอยู่ในพระคุณ